ตอนที่293ความลับหลังภูเขาเฉินวู มนุษย์อย่างนั้นหรือ จะมีคนอาศัยอยู่บนภูเขาที่แห้งแล้งแห่งนั้นได้อย่างไรกัน ทว่าแสงนั่นมาจากภูเขาแห่งนั้น หลินรวนยืนอยู่บนยอดเขาพลางจ้องมองไปยังภูเขาแห่งนั้นอย่างระมัดระวัง นางมองเห็นเป้าหมายโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก นางมองเห็นในระยะไกล ดังนั้นคนที่นางมองเห็นจึงมีขนาดเท่ามดเท่านั้น นางมองไม่ผิดเป็นแน่พวกเขาเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงแท้จริงพวกเขาต่างก็สวมใส่ชุดสีดำและทุกคนต่างก็ถือดาบเอาไว้ในมือ แสงที่ว่าผ่านเข้าตานางเมื่อครู่คาดว่าน่าจะเป็นแสงสะท้อนจากดาบ ไม่ทราบว่าเพราะอันใดอยู่ๆหลินหรวนก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา นางรู้สึกว่าคนเหล่านั้นต้องไม่ใช่คนธรรมดา เสียดายที่อยู่ไกลจนเกินไปทำให้มองเห็นได้ไม่ชัด หลินหรวนค้นหาสถานที่ซ่อนตัวจากนั้นก็ใช้พลังวิเศษของนางควบคุมนก2-3ตัว แล้วบังคับให้พวกมันบินไปยังภูเขาลูกนั้น นกที่นางควบคุมเคลื่อนไหวเร็วเป็นอย่างมากไม่นานก็บินไปถึงยอดเขาฝั่งตรงข้ามพวกมันบินวงเวียนอยู่ 2-3 คราแต่ละตัวต่างหากิ่งไม้เป็นที่ยึดเหนี่ยว ชายชุดดำที่ฝึกอยู่บนนั้นไม่ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติใดๆพวกเขายังคงฝึกฝนอย่างจริงจังต่อไป หลังจากนั้นไม่นานฝูงนกก็กระพือปีกแล้วบินเข้าไปในป่าพวกมันเข้าไปในป่าทึบที่ปกคลุมท้องนภา สีหน้าของหลินหรวนเคร่งขรึมขึ้นมาทันใด นางมองเห็นคนเหล่าผ่านดวงตาของนก ใบหน้าของคนเหล่านี้ดูไม่คุ้นตาพวกเขาดูเหมือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปธรรมดาจนแยกไม่ออกหากโยนพวกเขาเข้าไปในฝูงชน สิ่งที่ฝูงนกเห็นเมื่อเข้าไปในป่าทำให้นางรู้สึกหนาวเหน็บยิ่งขึ้นไปอีก ชายชุดดำหลายสิบคนกำลังลาดตระเวนไปตามภูเขาและป่าไม้ทั้งยังมีเวรยามอีกด้วยจะเห็นได้ว่าคนเหล่านี้มีวินัยเข้มงวดและได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี ฝูงนกบินโฉบเฉี่ยวไปมา ท้ายที่สุดพวกมันต่างก็หยุดอยู่หน้าปากถ้ำ ทางเข้าถ้ำกว้างใหญ่เป็นอย่างมากมีผู้คนเดินเข้าออกอยู่ตลอดเวลาและมีชายชุดดำ2คนยืนคุ้มกันบริเวณปากถ้ำ แสงในถ้ำค่อนข้างสลัวทำให้มองเห็นภายในได้ไม่ชัดเท่าใดนักแต่หลินหรวนคิดว่าในถ้ำน่าจะมีชายชุดดำจำนวนมาก ไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าจะมีชายชุดดำจำนวนมากซ่อนตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้ หลินหรวนไม่สามารถคาดเดาตัวตนของชายชุดดำได้แต่นางทราบว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่องค์กรที่ซื่อตรงไม่เช่นนั้นพวกเขาคงไม่ซ่อนตัวอยู่ในสถานที่แบบนี้ คนเหล่านี้เป็นคนจากองค์กรลับที่อองเซียวเอ่ยถึงใช่หรือไม่ ไม่ไกลจากหมู่บ้านตระกูลกูลมากนักมีภูเขาสองลูกขวางอยู่หากนี่คือฐานที่มั่นขององค์กรลับอย่างแท้จริงแล้วชายชุดดำเหล่านี้ทราบว่านางมีส่วนเกี่ยวข้องกับองครักษ์เสื้อแพรเช่นนี้จะเป็นอันตรายต่อนางหรือไม่ เมื่อนึกถึงความเป็นไปได้นี้หลินรวนตื่นตกใจขึ้นมาทันใดหลังจากรีบดึงพลังกลับมาแล้วรีบลงไปจากภูเขาอย่างระมัดระวัง เมื่อลงมาจากภูเขาแล้วหลินรวนก็ตรงไปยังบ้านของปู่สามทันใด เมื่อวันที่2 เดือน 1หลินหรวนได้นำเอาโสมไปให้ปู่สามต่อมานางได้ส่งยาบำรุงร่างกายไปให้เขาหลังจากผ่านไป1 เดือนจึงทำให้เขามีชีวิตชีวามากขึ้น เมื่อคนในครอบครัวของปู่สามเห็นหลินหวนเดินเข้ามาในบ้านพวกเขาจึงรีบต้อนรับนางอย่างกระตือรือร้น หลินหรวนยิ้มพลางเอ่ยกับสะใภ้ของปู่สามว่าท่านป้าข้ามาเยี่ยมปู่สามช่วงนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง นางเฟิงรู้สึกขอบคุณหลินหรวนมากยิ่งนัก นางอยากจะดึงมือหลินหรวนมาจับเอาไว้แต่นางรู้สึกว่าสถานะของหลินหรวนในปัจจุบันแตกต่างจากสถานะของพวกนางมากนัก นางเฟิงกลัวว่าตนเองจะไปล่วงเกินหลินหรวนเข้า ดังนั้นนางจึงถูมือเข้ากับเสื้อผ้าด้วยท่าทีประหม่าแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าร่างกายของเขาแข็งแรงกว่าแต่ก่อนมากนักทั้งหมดนี้เป็นเพราะยาของเจ้า หลินรวนตอบกลับอย่างสุภาพพร้อมด้วยรอยยิ้มว่ายาเหล่านั้นเป็นเพียงอาหารเสริมที่ปู่สามแข็งแรงขึ้นเป็นเพราะท่านป้าดูแลดีต่างหากหากไม่มีท่านปู่สามยังจะได้ดื่มยาอยู่อีกหรือ ประโยคนี้หลินรวนเอ่ยออกมาตามความสัตย์จริง ภรรยาของปู่สามเสียชีวิตเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วบุตรชายและลูกสะใภ้เสียชีวิตเมื่อ 2-3 ปีก่อนบุตรสาวหลายคนแต่งงานออกไปอยู่สถานที่ห่างไกลบัดนี้เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวของหลานชายคนโตหลานชายคนโตและภรรยาของเขาเป็นคนกตัญญูไม่เช่นนั้นปู่สามคงไม่มีชีวิตที่ยืนยาวเช่นนี้ได้หรอก เมื่อนางเฟิงได้ยินคำชมจึงยิ้มออกมาอย่างเคอะเขินนี่เป็นเรื่องที่สมควรแล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมาท่านปู่ดูแลพวกเรามาไม่น้อยบัดนี้เขาชรามากแล้วพวกเราควรจะกตัญญูต่อเขา ระหว่างเดินทั้งสองสนทนากันไปด้วย ในที่สุดนางเฟิงก็พาหลินหรวนมาถึงห้องของปู่สาม สีหน้าของปู่สามดีขึ้นมากบัดนี้เขากำลังเอนกายพิงกับหัวเตียงเมื่อเห็นหลินหรวนเดินเข้ามาเขาจึงยิ้มกว้างพลางกวักมือเรียกให้นางเข้ามาหา อาหรวนมานั่งนี่สิ หลินหรวนก้าวไปข้างหน้าจากนั้นก็นั่งลงบนเก้าอี้ข้างเตียงพลางเอ่ยถามอาการของปู่สามนางสนทนาเรื่องสารทุกข์สุขดิบกับเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงปู่สามข้าต้องการสอบถามท่านเกี่ยวกับสถานการณ์ของภูเขาที่อยู่ด้านหลังภูเขาเฉินวูท่านเป็นผู้อาวุโสในหมู่บ้านท่านเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับภูเขาเหล่านั้นบ้างหรือไม่เจ้าคะ ปู่สามถามกลับด้วยความสงสัยเหตุใดอยู่ๆเจ้าถึงถามเรื่องนี้ หลินรวนตอบกลับด้วยรอยยิ้มข้าเพียงแค่สงสัยเท่านั้นข้าซื้อภูเขาเฉินวูไว้ในครอบครองเรียบร้อยแล้ววันนี้ข้าขึ้นไปบนยอดเขามาทำให้มองเห็นภูเขาที่ทับซ้อนอยู่ด้านหลังภูเขาเฉินวูเพียงแต่ข้าไม่กล้ารีบร้อนเข้าไปที่นั่นเพราะกลัวว่าจะมีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่บนภูเขาลูกนั้นข้าจึงมาหาท่านเพื่อสอบถามสถานการณ์ดูก่อนเจ้ากะ ปู่สามพงะตกใจเจ้าซื้อภูเขาเฉินวูอย่างนั้นหรือนั่นเป็นภูเขาที่อันตรายอย่างมากเหตุใดเจ้าถึงซื้อมันเล่า หลินรวนตอบกลับด้วยรอยยิ้มภูเขาเฉินวูเป็นอันตรายต่อผู้อื่นแต่สำหรับข้ามันไม่ได้อันตรายอันใดเจ้ากะ เรื่องที่นางปลูกผักบนภูเขาในความเป็นจริงชาวบ้านจำนวนมากต่างก็รู้เห็น ดังนั้นนางจงใจปล่อยข่าวนี้ออกไปเพื่อเป็นการเตือนชาวบ้านว่าภูเขาเฉินวูมีเจ้าของแล้วในภายภาคหน้าจะไม่มีผู้ใดสามารถเดินขึ้นไปบนภูเขาเฉินวูได้อีก เมื่อปู่สามนึกถึงความสามารถของหลินรวนเขาจึงไม่แปลกใจอีกต่อไปและเริ่มเปิดปากเอ่ยถึงสิ่งที่หลินรวนต้องการทราบ ภูเขาส่วนใหญ่ที่ทับซ้อนอยู่ด้านหลังภูเขาเฉินวูไม่มีชื่อเรียกทว่ามีภูเขาลูกหนึ่งตั้งอยู่ด้านหลังภูเขาเฉินวูมันมีชื่อว่าภูเขาหวังเยี่ยวภูเขาลูกนี้ไม่ได้รับการเอ่ยถึงมาหลายปีแล้วเกรงว่าหลายคนคงจะลืมการมีอยู่ของมันไปแล้ว หลินรวนเอ่ยถามออกมาทันใด เพราะเหตุใดถึงลืมการมีอยู่ของมันเล่าเจ้ากะ ปู่สามเหลือบมองนางประการแรกภูเขาเฉินวูสูงและอันตรายเป็นอย่างมาก ดังนั้นมันจึงซ่อนภูเขาด้านหลังเอาไว้จนมิดผู้คนส่วนใหญ่จะไม่ไปด้านหลังภูเขาเฉินวูประการที่สองได้ยินมาว่าภูเขาลูกนั้นมีความชั่วร้ายเป็นอย่างมากนัก หลินรวนเลิกคิ้วขึ้นชั่วร้ายอย่างนั้นหรือเจ้ากะ ปู่สามพยักหน้าใช่ข้าได้ยินมาว่าในภูเขาแห่งนั้นมีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ตราบใดที่เข้าไปแล้วจะออกมาข้างนอกไม่ได้อีกคนที่โชคดีออกมาได้หากไม่กลายเป็นคนบ้าก็จะกลายเป็นคนโง่เขลาไม่มีผู้ใดออกมาในสภาพปกติเลยสักคนหลายปีมานี้ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปที่ภูเขาลูกนั้นอีก ดังนั้นจึงไม่ได้ยินผู้ใดเอ่ยถึงภูเขาหวังเยี่ยวเจ้าอายุน้อยเพียงนี้เป็นปกติที่จะไม่ทราบเรื่องราวความเป็นมา เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ปู่สามจึงจ้องมองนางด้วยความกังวลใจอาหรวนเจ้าอย่าเข้าไปในภูเขาลูกนั้นเลยภูเขาลูกนั้นมีสิ่งชั่วร้ายซ่อนอยู่เจ้าไม่ได้ขาดแคลนอาหารแม้ว่าเจ้าจะมีความสามารถก็ยังอันตรายอยู่ดี